ข้าวปั้นจะไปไหน หืม
นครพนมมี
มีน้ำโขง
บึงก็มี
มีน้ำโขง
มุกดาหารมี
มีน้ำโขง
นครนครมี
มีหนองหาน
อยู่ ลุงความมี
มีทะเล อ้าวเปิดประตู